สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นตัว Mockup ทรี ดี นะคะจาก Ai นะคะหรือว่า illustrator นั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนใช้เวอร์ชันไหนนะคะ ก็ลองหาฟังก์ชันลองหาเมนูกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น Mockup ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ จากการใช้ Ai กันค่ะ ทีนี้ ก่อนจะมาเป็นรูปนี้นะคะ เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ขออนุญาตกลับมาหน้านี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือเตรียมตัวที่เราจะขึ้น Mockup ทรี ดี แบบนี้นะคะ เตรียม shape นั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวโลโก้ไอคอนต่างๆ ที่เราจะทำนะคะ ก็จะใส่เป็นตัว symbol นั่นเองนะคะ ก็เริ่มกันเลยละกันนะคะ จะทำให้ดูทีละชิ้นนะ เริ่มจากขวดนี้ก่อนละกันนะคะ ขวดนี้ นะคะ ขวดนี้ก็ง่ายๆนะคะ ก็เราก็ทำการเลือกสีก่อน นะคะ ก็ใช้สีพื้นๆไปก่อนนะคะ ทีนี้จะลองใช้สีที่ อ่อนลงกว่าเดิมนะคะกดโอเคนะคะ เราก็ไปที่ shape นะคะ ก็รูปทรงที่สองนะคะ ที่เป็น rounded rectangle tool นะคะ แล้วก็คลิกค้างนะคะ คลิกค้าง ทีนี้เราก็ลองปรับนะคะ ตรงคีย์บอร์ด ตรงลูกศรขึ้นลงอะค่ะ ว่าเราอยากได้ความโค้งมนประมาณเท่าไหร่นะคะนี่กดลงนะคะ นี่กดขึ้นนะคะ คีย์บอร์ดขึ้นลง ลองประมาณนี้ ลองดูนะคะอ่ะ ลองดูว่าเราอยากได้ขนาดขวดประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ลองวาดดู นะคะประมาณนี้ แล้วนะคะทำคอขวดใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวหัวขวดขึ้นไปด้วยก็คลิกที่ตรงนี้นะคะ กด alternate นะคะ alt ที่คีย์บอร์ดนะคะ ก็จะ อ่าเป็น ตัว circle ขึ้น สอง อันแบบนี้นะคะ เพื่อพร้อมทำการ copy ละนะคะอ่ะ คลิกค้างนะคะ แล้วก็ลากออกมาปล่อยมือนะคะ ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็ลอง ว่าขวด ตรงคอมันจะ ประมาณเท่าไหร่ดี คลิกทิ้งตรงพื้นที่ที่เป็น artboard ตรงนี้นะคะ เพื่อดูว่า มันโอเคหรือเปล่านะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ alternate นะคะ ดึงออกมาค่ะ เพราะว่ารูปทรงมันก็จะใกล้เคียงกัน อ่า ประมาณนี้นะคะ โอเค เราอยากได้พื้นที่ประมาณนี้ นะคะ ใช้ลูกศรสีดำคลิกคลุมทั้งหมดนะคะ ลากมาตรงนี้ก่อน เราได้ตัวนี้ละนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเพิ่มนะคะ ก็คือพวกโลโก้พวกอะไรต่างๆนะคะ เอาอันที่ง่ายที่สุดก่อนละกันนะคะ ก็คือรูปนี้นะคะ ก็ search จากอินเทอร์เน็ตมาค่ะ search กัปตันอเมริกานะคะ search จากอินเทอร์เน็ต สมมุติได้รูปนี้คลิกขวา นะ คัดลอกรูปภาพนะคะ นี่ก็ขออนุญาตเอามาใช้ในการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ค่ะ กด Ctrl V Ctrl V นะคะ ก็ได้ละรูปนี้ง่ายๆนะคะ โอเค พอเราได้รูปนี้แล้วนะคะ เราก็เอามาเรียงไว้ข้างๆนี้ก่อนก็ได้ นะคะอ่ะทีนี้รูปที่สอง ก็น่าจะใช้ shape ธรรมดานะคะ ก็อันนี้ก็ไปที่ shape เหมือนเดิมนะ เลือกอันแรกนะคะ rectangle tool เลือกสีนะคะ คลิกไปตรงนี้ก็ได้ หรือไปตรง swatch ก็ได้นะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะก็เลือกสีประมาณนี้ ได้ละนะคะ คลิกลูกศรสีดำ นะคะ เพื่อเคลื่อนย้าย Object นะคะ ได้อันที่สองละนะคะ ทีนี้ก็ลองดูนะคะว่าเราอยากจะได้อะไรเข้าไปเป็นลวดลายในตัว Mockup ของเราบ้างนะคะ นี่ก็จะวาดไอตัวที่เป็นสี ขาวแดงขาวแดงนะคะ เพราะว่าโล่กัปตันอเมริกันก็สีประมาณ ขาวแดงขาวแดงน้ำเงินนะคะ โทนโทนนี้ โทนสีธงชาติได้แล้วนะคะ โอเค ก็เรียงกัน ตรงนี้ขอเป็นสีขาวหน่อย นะคะ แล้วก็ที่เป็นตัวนี้นะคะ ก็จะไม่นั่งวาดให้เสียเวลานะคะ ก็จะไปที่ Windows นะคะ Symbol นะคะ เลือก Symbol ออกมาใช้ ทีนี้พอได้ตัว Symbol แล้วนะคะ ให้ไปดูในโซนของ Library ตรงนี้นะคะ Symbol Library Menu คลิกเข้าไปค่ะ เลือกตัวไหนก็ได้ออกมา เพื่อให้มันเคลียร์หน้าต่างออกมานะคะ แล้วก็ ลองสังเกตว่าถ้าเราคลิก Symbol ตัวไหนนะ มันก็จะไปปรากฏตรงนี้ในช่องนี้ให้เรา นะคะ ตัวไหนที่เรายังไม่มีนั่นเองนะคะ ทีนี้เราอยากได้รูปดาวนะคะ ก็มีอยู่แล้วในนี้นะ คลิกไปซ้ายขวาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ใช้องค์ประกอบที่อยู่ในนี้นะคะ มาเห็นไหมก็จะมีรูปนี้ นะคะ ที่เอามาใช้กับรูปดาวนะคะ คลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะ มันก็จะมาปรากฏตรงนี้ให้ นะคะ มาปรากฏตรงนี้ให้ เห็นไหมสมมติอ่ะในนี้ไม่มีเครื่องบินนะ คลิกเครื่องบินเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมเครื่องบินก็จะโผล่มา แต่ว่าขอขอเลือกอันที่เราได้ใช้ดีกว่า โอเค เลือกมาแล้วนะคะ กดปิดไปได้เลยนะคะ วิธีการทำนะคะ ง่ายมากก็ดึงตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ ขยายมันเนาะ นี่ละกัน ขยายนะคะ แล้วก็ symbol ค่ะ เราจะไปเปลี่ยนสีอย่างนี้เลยไม่ได้เนาะ เวลาที่เราดึง symbol ออกมาคลิกค้างแล้วลากออกมาเลยใช่ไหมคะ ไปที่ Object นะคะ คลิกก่อน แล้วก็ไปที่ Object ทำการ expand มันก่อนนะคะกดโอเค เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มใส่สีได้ละนะคะ ตัวข้างนอก ดับเบิลคลิกเข้าไปทีหนึ่งนะคะ เราก็เลือกให้เป็น สีแดง โอเค เอาสีแดงเป็น stroke นะคะ ก็มาปรับตรงนี้ แล้วก็ปรับ fill box ข้างในให้เป็นสี ขาว โอเค นะคะ เรียบร้อย ดับเบิลคลิกที่ Artboard นะคะ ออกมาไปคลิกที่ตัวด้านในบ้างนะคะ ตัวด้านใน อ๋อ โอเค ตัวด้านในเราก็คลิกตรงนี้ไปเลยนะคะ เราก็กดตัว I ทีหนึ่ง แล้วก็ไปดูตรงนี้ นะคะ เพื่อให้มันเกิด stroke สีแดงเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนพื้นที่ข้างในนะคะ คลิกลูกศรสีดำ คลิกพื้นที่ข้างในเลือกเป็นสีน้ำเงิน ดับเบิลคลิกคืนค่าที่ Artboard ได้แล้วนะคะ เราก็จะได้ โล่นะคะ ที่ มีความใกล้เคียงกันนะคะ ทีนี้ดาวตรงกลางทำยังไงนะคะ ไปที่ symbol ค่ะ ลากดาวออกมา ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ ขยายดาวมานะคะโอเค ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เวลาขยายก็กดชิปนิดนึงนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนสี symbol ไม่ได้นะคะ ก็ไปที่ Object นะคะ Expand กดโอเค นะคะสังเกตว่ามันจะเปลี่ยนเส้นสีเส้น path ให้เรานะคะ ก็ double click เข้าไปในพื้นที่ที่เราต้องการเทสีเห็นไหม double click เข้าไป จนไอ้สีแดงนี้เกิดขึ้นมาเพราะเราต้องการจะเปลี่ยนสีเขานะคะ ก็ไปที่ swatch อีกทีหนึ่งเลือกสีน้ำเงิน นะคะใช้ลูกศรสีดำคลิกทิ้งไป อ่า double click ทีหนึ่งนะคะ เพื่อคืนค่าให้กลับมาที่หน้าเดิมแบบนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะได้โล่ของคุณกัปตันอเมริกันละ นี่ก็ใช้ลูกศรสีดำคลิกคลุมแบบนี้นะ ลากแล้วคลิกคลุมแบบนี้ นะคะ แล้วก็ย่อขนาดลง นะคะ จะกด Ctrl G ก็ได้นะคะ Ctrl G นะคะ เพื่อกรุ๊ปมันติดกันก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้สามตัวนี้ก็เหมือนกัน นะคะ ก็ Ctrl G เลยเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว นะคะ ไฟล์ที่เราต้องการใช้ทำนะคะ ทีนี้เราอยากให้ มันเข้าไปอยู่ในตัว symbol นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไป ทำการ map map art หรือว่า wrap บนตัว mockup ของเราได้นะคะ วิธีการก็ง่ายๆค่ะ ไปที่ symbol นะคะ แล้ว นะคลิกที่ภาพเนี่ยค่ะ คลิกที่ไฟล์ภาพตรงนี้นะคะ คลิกค้างแล้วก็ลากไป ปล่อยมือในช่อง symbol ได้เลย นะคะ ใช้ตรงนี้นะคะ ใช้มันจะเป็น movie clip ใช่ไหมคะ เปลี่ยนเป็นกราฟิก นะคะ แล้วเราก็กดโอเค เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ละ นะคะ ตัวที่สองเหมือนกันนะคะ คลิกค้างแล้วลากเข้าไปค่ะ ปล่อยมือนะคะ ตั้งชื่อก็ได้นะคะ กราฟิก โอเค เรียบร้อยเข้าไปละนะคะ นี่สังเกตว่ามันมีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ทำไปแล้วรอบนึง คลิกค้างแล้วลากเข้าไปนะคะ โอเค นะคะ เหมือนกันนะ คลิกคลุมทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็ลากเข้าไป นะคะ เลือกเป็นกราฟิกกดโอเคอ่าก็จะเข้าไปแล้วนะคะ ไฟล์ทั้งหมดที่เราต้องการจะใช้ทำเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ลวดลายของเราเข้าไปอยู่ใน ตัว symbol เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยมันมี ซ้ำๆกันตรงนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวขออนุญาต ลบอันนี้ทิ้งไปเลยแล้วกัน นะคะ จะได้ไม่เกะกะ นะคะ เพราะว่านี้ก็ความจริงทำไว้เป็นตัวอย่างให้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องของตัว mockup เราบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ยโอเคเราได้รูปขวดละนะคะ เอาลูกศรสีดำคลิกคลุมทั้งหมดแบบนี้นะคะ เราจะให้ shape ตัวนี้มันติดกันทั้งหมดก่อนนะคะ ก็มาเลือกเครื่องมือตรงนี้นะคะ Shape Builder Tool ตรงนี้หรือว่ากด Shift M ก็ได้นะคะ แล้วเอาเมาส์ไปวางไว้ นะคะ สังเกตว่ามันจะเป็น สามเหลี่ยมแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วเวลาเอาเมาส์ไปวางตรงไหนมันจะขึ้นแถบตารางขึ้นนะคะ คลิกค้างค่ะเราลากเลย นะคะ เราจะเห็นว่ามันมีเส้นสีแดงล้อมรอบ คือมันพร้อมที่จะ ผสมรวมกันนะพูดง่ายเหมือน merge อะค่ะ merge shape พวกนี้ให้มันรวมกันปล่อยมือนะคะ เห็นไหมคะมันก็จะกลายเป็น shape เดียวกันเรียบร้อย ใช้ลูกศรสีดำนะคะเคลียร์คำสั่งทิ้ง ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะขึ้น Mockup ทรี ดี ในลักษณะนี้นะคะ เราต้องตัดครึ่งมันก่อน วันนี้เราจะใช้ตัว Revolve นะคะ เราต้องตัดครึ่งมันโดยการใช้ตัว เดี๋ยวเราจะใช้ Pathfinder ก็ได้นะคะ อ่ะจะได้ใช้หลากหลายเทคนิคนะคะ ก็ไปที่ Rectangle Tool ก่อนนะคะ เอาเมาส์ไปวางนะคะ มันจะ บอกให้เลยว่าตรงไหนคือกึ่งกลางมันจะมีเส้นอยู่ อันนี้คือเอาเมาส์วางเฉยๆนะ ยังไม่ได้คลิกอะไรเลย มีเส้นนะคะ โอเค คลิกค้าง นะคะคลิกค้างเลยเพื่อที่จะได้สี่เหลี่ยมอีกอันหนึ่งขึ้นมานะคะ เราก็ไปที่ลูกศรสีดำนะคะ คลิกคุมทั้งหมด ไปที่ Windows ค่ะ เลือก Pathfinder ขึ้นมานะคะ Pathfinder นะคะ เราจะเลือกตัวที่สองของแถวบน minus front บนตัดล่าง ชึบ เรียบร้อย เพื่อที่จะให้เหลือครึ่งเดียวแบบนี้นะคะแค่นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปดูกันนะคะ พอขึ้นเป็น ทรี ดี แล้วก็เวลาที่เราจะ wrap ลวดลายลงไปทำยังไงนะคะ ก็ไปที่ Effect นะคะ ทรี ดี เลือกตัวที่สองนะคะ Revolve ค่ะ อ่าเรายังไม่เห็นอะไรแน่นอน เราต้องกด Preview ตรงนี้ก่อนนะคะ จะอยู่ด้าน มุมล่างซ้ายสุดกด Preview เห็นไหมคะ อ๋อมันเป็นรูปแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะเป็นรูป from ค่ะ ตอนนี้เป็น left edge นะคะ ก็เปลี่ยนเป็น right edge แบบนี้ left เนาะเมื่อกี้เป็น left นะคะขอโทษ left edge นะคะนี้เป็น right นะคะ ก็คือจุดกำเนิดจะอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ ได้ได้ละเรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนตรงนี้เป็น right นะคะ อ่าตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะคะ plastic wrap หรืออะไรพวกนี้เห็นไหมหรือจะเป็นแค่ตัวโครงเฉยๆ อันนี้เราใช้ plastic wrap ไปก่อน นะคะ แล้วก็ จะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราขยับตรงกล่องตรงนี้ได้ค่ะ เพื่อจะดู คลิกค้างไว้นะคะ ขยับตรงนี้ได้นะคะอ่าทีนี้เราจะใส่ลวดลายให้มันนะคะ เรามาดูตรงคำว่า map art ตรงนี้นะคะ map art ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไป เรียบร้อยค่ะ สิ่งที่เราจะต้องสังเกตนะคะ ก็คือ symbol ก็คือ อตัวลวดลายที่เราใส่อยู่ในกล่อง symbol เมื่อกี้มันจะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราเป็นขึ้นเป็น none ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ใส่นะคะ ทีนี้เนี่ยตรงนี้นะคะ surface ก็จะมีด้านให้เราใส่ทั้งหมด สิบ ด้านด้วยกัน ลองคลิกเข้าไปนะคะ มันก็คลิกไปด้านไหน มันก็จะขึ้นเป็นโครงสีแดงให้ ตอนนี้ด้านที่ สี่ เป็นตัวนี้ ด้านที่ ห้า เป็นตัวนี้ ด้านที่ หก เห็นไหมคะ ด้านที่ เจ็ด เป็นตัวนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมา ไล่ใส่ลวดลายทีละด้านนะคะ อันนี้เป็นด้านก้นของมันนะคะ ก็จะใส่ที่วางแผนไว้นะคะ ก็คือจะใส่เป็นสีน้ำเงินนะคะคลิก symbol ตัวนี้นะคะ มันก็จะลองขยับดูก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ลายมันก็จะขยับตาม แต่ทีนี้เราอยากให้สีน้ำเงินเนี่ยมัน wrap ทั้งชิ้นเลย เราก็เลือกเป็น scale to fit นะคะ มันก็จะฟิตให้ทั้งชิ้นแบบนี้เลย อ่า เลื่อนไปค่ะด้านที่สองนะคะ ก็เป็นด้านวงกลม น่าจะเป็นตรงก้นมันนะคะลองคลิกไปอีกด้านที่สามนะคะ ด้านที่สามก็คือตัวที่เราจะใส่ลวดลาย จะใส่ลายกัปตันอเมริกันลงไป นะคะ ก็คลิก มาเคลื่อนไป เคลื่อนไปทางตารางตรงนี้ ตรงนี้ก็เคลื่อนตาม นะคะ อยากได้ประมาณไหนนะคะ ขยายได้ โอเค ทีนี้ตรงนี้มันเหมือนไม่ค่อยเต็มเนาะนะคะ ไม่ค่อยเต็มมีเส้นตรงนี้เบาๆนะ เรากดโอเคไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาขยับกล่องของเราตรงนี้นิดนึง ขยับกล่องของเราตรงนี้นิดนึง ช้าๆนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็กด Map Art อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อขยับ ลายของเรามา ทีนี้เนี่ย นะคะ อีกอันนึงที่จะทำให้ตัวลวดลายนะคะ ลองสังเกตนะ ตอนนี้เนี่ยสีขาวมันโดดมากเลย จากไอตัว Surface หรือว่าพื้นผิวของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกดตัวนี้ค่ะ Shade Artwork ตรงนี้ คลิกเข้าไปปุ๊บ นะคะ ลวดลายของเรามันก็จะเข้าไปฝังอยู่ในตัว Surface นะคะ ได้เนียนขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าด้านนี้เสร็จละไปด้านต่อไปนะ ตรงนี้ก็จะใส่เป็นสีน้ำเงิน เราก็ลองวางแผนดูค่ะว่าเวลาที่เราปั้น ไอตัว mockup ขึ้นมา แล้วเราจะใส่ลวดลายอะไรไปตรงไหนบ้างนะคะ นี่ก็จะให้ฟิต นะคะ เริ่มสวยงามละ โอเค ด้านที่หกคือตรงนี้นะคะ จะใส่ลายนี้เข้าไป แล้วก็ฟิตไป นะคะ ก็ไปทีละด้าน อันนี้ก็ใส่เป็นสีน้ำเงินเลือกฟิตนะคะ แล้วก็ด้านบนสุด อ่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นดาว โอเค อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เราลองขยับให้เขาโชว์ ได้แล้วนะคะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนลวดลายอีกทีนึงก็ให้เปลี่ยนตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ให้เป็นลายนี้ดีกว่า น่าจะสวยกว่า กดโอเคนะคะ แล้วโอเคครั้งหนึ่ง โอเคนะคะ เราได้แล้ว เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เนาะ เราอาจจะเหนื่อยหน่อยตรงที่เราเตรียมตัว symbol ต่างๆนะคะ แล้วก็ แค่นั้นเองนะคะ ก็ลองเลือกดูว่าจะใช้ shape แบบไหน อ่ะ ทีนี้นะคะ ในตัวอย่างมีอันนี้อีกเนาะนะคะ ก็อันนี้ก็ใช้ตัวนี้ค่ะ rectangle tool ตัวที่สองนะคะ กดลูกศร ขึ้นลงประมาณนี้เพื่อให้ได้กระติกน้ำนะคะ เอาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ กด alternate นะคะ ทำซ้ำขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นฝา วางประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ คลิกคุมแบบนี้นะคะ ใช้ Shape Builder Tool อันนี้เราจะเริ่มไปเร็วขึ้นนะคะ เพราะทำซ้ำแบบเดิมนะคะ แล้วก็ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะคะ ตัดแกนกลางแบบนี้นะคะ ใช้ลูกศรสีดำนะคะ คลิกคุมนะคะ แล้วก็ไปตรง Pathfinder minus front นะคะ ตัด ให้ได้แบบนี้ แล้วก็ไปที่ Effect นะคะ ทรี ดี Revolve นะคะ Preview ดูนะคะเลือกตรงนี้เป็น Right Edge นะคะ ก็จะได้กระติกน้ำสวยๆอันหนึ่ง อ๋อเทคนิคของมันก็คือ ง่ายๆนะคะ ก็คือว่าตัดครึ่ง ตัดครึ่งตัว shape ก่อน เราขึ้น เราอาจจะขึ้นโครงเป็น shape แบบนี้ก่อน แล้วก็ตัดครึ่ง นะคะ แล้วก็มาใส่ revolve นะคะ ทีนี้ก็เป็นการวางแผนใส่ลวดลาย อันนี้จะไป เร็วขึ้นนะคะ เลือกเป็น Shade Artwork นะคะ อ่า ก็ สร้างลวดลาย โอเคนะคะ ด้านต่อไปนะคะ ก็ชิวๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าวางแผนการใส่ลวดลายแต่ละด้านไว้ได้แล้วก็ชิวๆเลย นะคะ ฟิตไป อาจจะต้องแบบว่าลองลองทำแล้วก็ลองขึ้น ตัว mockup หนึ่งครั้งก่อน แล้วค่อยย้อนกลับไปเตรียมลวดลายอีกทีนึงว่าเราอยากได้ลวดลายอันไหน นะคะ อันนี้เป็นตัวนี้ละกันฟิสนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ฟิตนะคะ เรียบร้อยค่ะ กดโอเค แล้วก็โอเคอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ขวดน้ำน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองดูนะคะว่าเราอยากได้ ลายไหน อ่ะอีกอันนึงนะคะ อันนี้ง่ายมากเลย ก็คือทำเป็นตัวแก้วน้ำตัวนี้นะคะ ง่ายมาก ก็ใช้แค่เส้น นะคะ ทีนี้ไปที่ลายนะคะ เลือก Arch Through ก็คือเป็นลายที่มีเส้นโค้งหน่อย ตัวนี้นะพอเราลากปุ๊บนะคะ เราก็ลองกดลูกศรขึ้นลง นะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะทำแค่ครึ่งเดียว นะคะ แค่นี้เองนะคะ เราก็ใส่ตัว อพอมันเป็นเส้นเนี่ยเราจะเลือก stroke นะคะ ก็ใช้ stroke ที่มีสี ใกล้เคียงกันนะคะ double click ตรงนี้ก็ได้เพื่อเรียกสีขึ้นมานะคะ กดโอเคแบบนี้เอาเส้นเล็กๆนะคะ อันนี้ประมาณหนึ่ง หนึ่ง point นะคะ เราก็ไปที่ Effect นะคะ เลือกเป็น ทรี ดี Revolve นะคะ กด Preview ค่ะ อ่าอันนี้ก็ความจริงแล้วเป็นขาแก้วก็ได้นะ เป็นขาแก้วไวน์ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วคุณก็วาดแก้วไวน์อีกทีหนึ่งอันนี้ลองเป็น Live ดูเห็นไหมคะ ก็จะได้แก้วน้ำสวยๆอันหนึ่ง นะคะ อ่าหลังจากนั้นก็ไปที่ Map Art ได้เลยนะคะ ตัวนี้ง่ายมากเลย นะคะเลื่อนไป โอเค เลือกเป็นลาย อ๋อ อันนี้มันคือด้านในนะ ด้านในเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะคะ แล้วก็ฟิตนะคะ อันนี้เป็นด้านนอกหรือเปล่า โอเคค่ะ จะต้องย่อลง อ่า แล้วก็ลองไปกดลองกดโอเคก่อนนะคะ ไปหมุนเขานิดนึงก็ได้ค่ะ ลายเขาจะได้เต็มแก้ว อ่า แบบว่าอีกทีนึงนะคะ กด Chase Artwork ดูนะคะ สวยๆ เดี๋ยวตรงไหนอีก ขอบขอบก่อน อ่า ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยลายนี้ก็ได้ค่ะ อ่า โอเคดูนะคะ ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาขยายดูนะคะ ก็สวยๆค่ะ นะคะ ทีนี้พอมันมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ลองจัดวางนะคะ อันไหนไว้ข้างหน้าไว้ข้างหลังนะคะ ก็ทำเป็น ทรี ดี บ้างก็ได้นะคะ เป็น ทรี ดี ที่เป็นลักษณะเป็น mockup กล่องก็ได้นะ เป็นกล่องเฉยๆ ทีนี้จะลองวาดสี่เหลี่ยมธรรมดาให้ดู ลองแถมแถมให้นะคะ ก็จะไปที่ Effect ทรี ดี ทีนี้เลือกตัวบนนะคะ Extrude นะคะ ตัวนี้นะคะ Extrude ตัวนี้ แล้วก็กด Preview ดู เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นกล่องแบบนี้ให้เรานะคะ ทีนี้เราก็ลองดูว่าเราจะหันกล่องไปทางไหน ให้มันหันหน้าเข้าหากันบ้างนะคะ หมุนหมุนได้นะคะ อ่า ประมาณนี้ดูนะคะ ก็อาจจะเป็นกล่องแพคเกจจิ้งอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะคะ ปรับขนาดความหนาตรงนี้ได้ เห็นไหมคะ อันนี้ไม่เอา เอาแค่นี่พอละนะคะ แล้วเราก็ไป map art เหมือนเดิมนะคะ ด้านหน้าเลือกเป็นลายอะไรนะคะ ก็ลองดูนี่ด้านหลังนะคะลองใส่ดู กดเคลียร์นะคะ ถ้าเราไม่เอา เพราะตอนนี้เครื่องน่าจะเริ่ม error นิดๆนะคะ เอาในด้านหลังนะคะ เคลียร์นะคะ ก็ลองใส่ดูด้านข้างไหนเอ่ยอ่า อันนี้เป็นด้านนี้นะคะ นะคะก็ลองใส่แบบนี้ นะคะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นด้านบน ไม่ใช่อีก <laughs> ตอนนี้มันได้ error ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องพยายามมองหาเส้นเอง โอเคค่ะ ได้ประมาณนี้ ฟิตไหม อ่า ฟิตแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นในลักษณะที่เป็นทรงเหลี่ยมเนาะ นะคะ โอเค นะคะ ก็จะได้ทรงกล่อง แบบนี้นะคะ แบบนี้ นี่เราก็ลองจัดวางดูนะคะ แต่ถ้าอันนี้มันไม่สวย นะคะ ก็ลองรูปแบบอื่นๆ ขึ้นเป็น mockup ได้นะคะ มันก็จะมี ได้หลากหลายเลยนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ ก็ได้ละนะคะ สามอันง่ายๆนะคะ เราก็ลองทำเงาดูก็ได้นะคะ ทำเงา เพราะว่ามันเป็นเรื่องของมิตินะคะ ก็วาดวงรีขึ้นมาอันนึงนะคะ เราก็ไปที่ Windows นะคะ แล้วก็เลือกเป็น gradient นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เลือกตัวที่เป็น black and white เลือกที่เป็น พื้นผิวนะคะ เป็นตัว non active stroke นะคะ เลือกเป็น fill box นะคะ ใส่ตรง fill box non active stroke แล้วก็ไปทำ transparent ให้มันเหลือ บางๆหน่อยนะคะ แล้วก็ไปที่ effect นะคะ effect blur นะคะ Gaussian blur preview ดู เห็นไหมคะ ให้ขอบมันดูฟุ้งๆหน่อย นะคะ กดโอเคนะคะ ย้ายไปข้างหลัง นะคะ คลิกขวาแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกตัวนี้นะคะ send to back นะคะ มันก็จะไปอยู่ข้างหลัง สวยๆ ลองจัดวางดู นะคะ อ่า alternate ไปค่ะ ตัวที่เราขึ้น Mockup ทรี ดี แล้วนะคะ เราก็ สามารถ copy มันได้นะคะ สามารถ copy มันได้ เรียบร้อยนะคะ สมมติเราอยากได้แก้วเพิ่มนะคะ ก็คลิกค้าง คลิกแบบนี้นะ เลือก Object ก่อนนะคะ กด Alternate นะคะ แล้วก็ดึงออกมา อ่า เราก็จะได้ แก้วเล็กๆอีกอันหนึ่ง แบบนี้ก็ได้นะคะ ลองดู ก็ใส่ เงาให้นิดนึง นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคการขึ้น Mockup จาก Ai แบบง่ายๆนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ใส่เงาให้เรียบร้อยเพิ่มมิตินะคะ จัดวางให้ได้เรื่องของ perspective นะคะ มุมมองต่างๆนะคะ แล้วก็ใส่ลวดลาย background กันเอาเองนะจ๊ะนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ